我大家好，今日星期三，呃，十月十三号，啊，用现现我现我啦，两点半。你是食饱无事来揣事拍球跳腰，哈，运动，有人加加个人，伊三四五人，那个算，呃，这个乒乓，所以相信呢，老老话呢，人叫做会合球，我认法去，个伊ลูกปิงปองเป็นพลาสติกอะก็เรียกผู้หักกิ้วเหมือนกับภาษาไทยปิงปองนี่มันไม่รู้เอามาจากไหนมาจากจีนหรือจากอะไร เพราะว่าปิงปองนี่จริงๆก็ชื่อเรียกตีลูกเซลลูลอยด์ภาษาไทยเซลลูลอยด์แต่ปิงปองกลายเป็นภาษาง่ายๆไปแล้ว ไม่คิดว่าจะมาจากภาษานี้มาจากเมืองจีนนะคำว่าปิงปอง ของฝรั่งคือ table tennis ของไทยเรียกลูกเซลลูลอยด์แล้วก็เรียกชื่อคล้ายเหมือนกันแหละเรียกชื่อซ้ำกันก็คือปิงปองง่ายๆดีครับ ก็เอามาออกกำลังกาย ตอนนี้เขาเปิด เริ่มเปิดประเทศแล้วก็เปิดให้เล่นกีฬาได้ก็มาออกกำลังกายไรอุงตงเขียแต่แกไรอุงตงอ่าไอ้ที่ก็ได้เกียป้าบ่อตัวเที่ยวเอวตัวหลังที่ตาช้อนอ่ะอ่าตาเคียยิงกีนังจับตาหอกกีนังแกหิวเสกอ่ะแต่这个บ่บ่หิวเสก这个คุยหนังซึ่งนะกักนังเท่านั้นอยู่ใจเดี๋ยวอ้ำเท่าเท่านั้นอยู่ใจไรพ่ออาแต่แก我话นะ平安顺顺，身体健康นะ。